สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพามาเมืองสวนทุเรียนนะครับผม สวนทุเรียน ที่เขาปลูกบนภูเขานะครับซึ่งภูเขานะครับอยู่ชุมพรนะครับหลังสวน เบิ่งทาง ขึ้นเขาอีหลีนะครับเขา ทางมันมีแต่ ต้นทุเรียนต้นทุเรียนใหญ่ๆ นี่ มากับ
โซเฟอร์
โซเฟอร์เฮาของเฮา นี่ครับ เรื่องเขาอ่ะมีแต่ทุเรียนนั่นนี่ครับ ข้างทางสองข้างทาง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ลงเขา หรือภาษาใต้เรียกว่าลงควน ลงควน ลงควนขึ้นควน
เพราะถ้าเราเบรกตลอดอะเบรกมันจะไหม้ เนี่ย เขาเกรงว่าเบรกมันจะไหม้เลยเนี่ย
วิว พี่น้องเอ้ยวิวแม่วิว
วิวล้านแปด
ท่านถึงอยู่กับ
แม่ดาไดฮา
งามเติมมือเลยนี่
เติบอีหยังละแม่ดา
ข้างทางมีแต่ต้นทุเรียนครับ บนน่ะบนน่ะ
อะ จริงเหรอกินมาแล้ว
โอ้
อุ้ยบ้านหลังนั้น
ย เปิดจอลงเปิดจอลง โอ้ได้กินทุเรียนแล้วครับเนี่ยได้กินมาแล้วได้กินทุเรียนมาแล้ว
อาจจะถ่ายดีทุเรียนร้านต้นนั่นน่ะ เมืองทุเรียนร้านต้นบ้าน
เมืองทุเรียนล้านต้น
ในเมืองในหมอก
เมืองในหมอกบ้านห้วยเหมืองเฮ้ยทั้งหนาคืองามแท้วะ
อุ้ ย สุดยอดสุดยอด
งามแท้วะ
นี่ลูกนี่
โอ้ยนั่นไงลูกทุเรียนหลายลูกเลย
นี่ นี่เลย นี่พ่อขาย210 บาท
อุ้ยพ่อลูกอย่างสวยเลย
โอ้
นี่ขาย 210 บาท
พ่อ อุ
ลูกสวยลูกสวย
้ยลูกอย่างงามเลยตัว
ครับ อันนี้ขาย210 บาท
เออไปถ่ายใกล้ๆลูกสวย
เดี๋ยวนี้ไปแปลงรุ่นอันนี้แปลงน้อย นั่นนะเอาจงอางไปฝากยาไว้
ไหน
ไหนครับ
นี่
ไหน
นั่นเต็มเลยนะทางขึ้น
อ๋อ
ไหนไม่เห็น
ไล่นั่น นี่
ไม่ต้นไม้
โอ้ยเห็นแล้ว
เออไอ้ไม้ด่างนั่นหนึ่ง
อ๋อ
โม
อ๋อไม่อ่ะ
เอา
แมนงูเลย
โอ้ยคิดว่างูหนูคิดว่างู
โมแมน
นี่ฝั่งซ้ายนี่เป็นของพ่อนี่มามันจะมาอยู่กับหมิ่นนิดเดียวไอ้นี่มีอยู่อะไรสี่
วู้
3-40 ต้นนี่แหละ
นี่สุดยอดเลยอู้ดกมากเลย
โอ้ย งามครับต้องมีงามแล้ว
นี่นะคะ
นี่ของพ่อ
พาน้องฟิล์มมานะคู่
นี่ของพ่อนี่นี่
ในเขา
กลับมาเมืองทุเรียนนะครับผม สวนชุมพร
ไล่อยู่อันนี้แต่แปลงนี่มีอยู่ประมาณ200
ครับ
ต้น
ทุเรียนหลังสวน
200 ต้น
โอ้มีต้นหลุยยังไงบางทีครับ ผมเอาซ่อนแห้ง ป้าดคุณน่ะมันเป็นพวงคุณ
อันนี้บดกอันนี้บดก
เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าบ่โดนดิพ่อ
เออย่างอันนี้เด็กๆดูเอาดูนั่นมีกลุ่มใหญ่ก็มี
เอออันนี้เด็กหน่อยอยู่เป็นว่า โอ้ย
ถ่ายพ่อตัวเห็นแน่ว่าเขาเห็นทุเรียน
ซุ่มอย่างไรเนาะประเทศนี้ ครับ ครับแม่
ถ่ายเอาไปนั่งได้เขากล่องเด้อเดี๋ยวบอกคนแต่คนบอกไปนั่งเขากล่อง
เออ โอ้ย
ให้ลูกผู้อันเจ้าอันทายก่อนผู้เขาสิบอก
เออ ว่าเบิ่งหลายหน่วยแห่งนี่มึงจะทำนี่
นี่ทุเรียนไอ้มันล่วงหลายเลย ทุเรียนมันเสียหลายเมื่อไหร่
อ๋อ อันนี้ ร้อยก็ลูกได้เลยครับนี่แต่ก่อน
ตะกี้มันลอยก็รู้บางทีมันเสียหลายบางหลายแหละมัน้แต่ว่ามันล่วงไปเสมอ
โอ ซ้ำนี่กระดกแล้วนี่
หมูบ่ได้เด้เพราะมันขาดทุนในต้นลูกละ
ตี
ลูกที่เบิ้งลูกเลย200กว่าบาทโลละ200กว่าบาท
โอ้
200กว่าบาทแต่ว่ามันเสียเวลามันเสียโอกาสก็ห้องบักหลายเลย
เออ
แต่พ่อค้ามันทำให้ที่ว่าบางทีพ่อค้ามันทำให้เขาเสียไป
ลูกหลานเห็นบ่ถ้าต้นมันสมบูรณ์มันจะ
โอ้
ถ้าเป็น
งามเถอะ
ไปไหนบ้าลูก ใส่เมดแบตเลย
งาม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 
น้องพ่ออยากให้ดูไอ้ว่าต้องใส่สตันแม่นเลยพ่อให้ใจของจริงเลย
เพราะว่าของพ่อเพิ่นกินทุกปีไงลูก
แม่ครับ
เพิ่นบ่ได้
ของพ่อเป็นเนี่ยคือว่าวิชานอกตำรา พ่อว่าเอาวิชาเด็กที่ว่าเขาทำมาพ่อ
โอ้ย
ทุเรียนต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยชอบจัง ทุเรียนแบบใหญ่อ่ะ
เป็นลูกบ่
นี่รุ่นนี้มัน30กว่าปี
ใช่
นี่ครับทุเรียน
นี่รุ่นนี้มัน 30 ปี
นี่ต้นเท่าหนูเลยเนี่ย
30 ปีครับต้นนี้
30 ปี
เท่าหนูเลยต้นนี้ เท่าหนูเลย
เอามาดาทำมาตัดเก่าๆเนี่ยมันทุเรียนมันเสียหลายเนี่ยมันเสียหลายบางหลายเลย
มักแห้งครับ
โอ้ยสวยนี่ พี่ไม่ได้ดิพี่น้อง มีตากล้อง
เดี๋ยวไปดูต้นต้นรถดกเดี๋ยวไปถ่ายให้พ่อ ดูตัวฟังมึง
ครับเดี๋ยวผมโฆษณาให้
ต้นนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทถ่ายให้พ่อมึงดูมึง
นะครับคนสวนเขา
โอ้มันได้ให้มีต้นเดียวบ่เฮ้ย
ความคิดต่าง
นี่ครับทุเรียนหนองฤดูครับ
ผมพ่อความคิดต่าง
เกษตรมาจังไดเลยเฮ้ยเกษตรมาเห็นคือกัน
ถ้าเขาบอกว่า
ขนาดต้นน้อยยังดก
ไปโทรหาเลย เราอยากจะหาอยู่เลย
มาถ่ายรูปไหมมาถ่ายรูปให้มา
210 บาทแล้วนะ
เอาไหมถ่ายไหม
เต็มต้นเนาะ
ไอ้บ้าต้นนั้นพ่อคิดอยู่ว่าไอ้นันนิดมาแต่ว่ากัด มาคิดว่าประมาณ170,000
ต้นไหน
อยู่ประมาณ160,000 170,000ก็ว่า
เนี่ย160,000 170,000อะต้นหนึ่งเนี่ยครับ
ต้นเดียวเนี่ยเขาคิดว่าอยู่ประมาณแสนกว่าบาท
เนี่ยประมาณ100,000นี่
อะไร
เสื้อบ่ครับเนี่ยบ่เสื้อกันนับหน่วยเบิ่งเด้อครับบ่เสื้อกันนับหน่วยเบิ่ง
ตั้มกัน กว่าบาท
ว่ามันถึงบ่เนี่ยครับ
เราไปเจอ
โลละ200ตีกลมๆ
ร้อยดอก มีแบงค์เดียวอะไร
ให้ลูกไทยลูก
อันนี้ก็ล้นอีกแล้วครับนี่แม่แม่นบ่ ปา
รุ่นทุกหลายเลย
ดรู้น่ะ
คุณก็ไอ้เทวานี่ไล่ต้องไอ้รถไล่ทางกันเขาบอกว่าอยู่ในคลองหลายเลยลูกสุก
แม่3-4 โลคนแม่เอ้ย บ่หวาดไหวเลย แม่นบ่
อยู่ในนั่นละ
อันนี้เบิ่งใกล้ๆนี่
เราเก็บไปฝากแม่ตัวเลย
อันนี้เบิ่งใกล้ๆนี่ ทุเรียน30 ปีเลยครับนี่ โอ
จะไปทายนอน้คักไรเด้อลูก
ย บ่มีหนอนหรอกครับแม่นี่
เดี๋ยวให้เสียเวลา
โอ้ย
ก็ว่าประกันไว้อยู่ในข้องหลาย
โอ้ย นี่นี่นี่
สวยอ่ะ ดูแลเยอะ
ลูกละ ลูกนี่มานี่มายืนโชว์ให้พ่อนี่เป็นพรีเซนเตอร์นี่อยู่ติดดินพ่อก็ทำได้นี่ลูกกำนี่ลูกข้างล่างนี่
นี่นะนี่นะ เออ พอบอกว่าโอ้ยติดดินก็เฮ็ดได้
เออ
สุดยอดเลยค่ะนี่
เออ เออ
เออ
โฆษณาขายให้พ่อเนี่ย
ไหนไหน
ลูกนี้เหมาไปเลยนะคะ 5,000 ราคาพิเศษ
<laughs>
ตัดสดส่งด้วย
ยังก็พอ
นี่ลูกน้อยๆนี่เขาลูกเขาพ่อโตย่งไว้ย่งเอาแต่ว่าพ่ออีตัดทิ้งเพราะว่า
สวยอะวิวตรงนี้ดีมากเลย
มันคือว่ามันต้องเราต้องทำเป็นระบบแปลงเป็นระบบ
เป็นยังครับต้นน้อยๆคือตาทิ้ง
มันมีไม่หลาย
นวด อ๋อ
มัน ไม่พอค่าเรา มันได้แต่ค่าเรา
อ๋อน้อยๆก็ตาทิ้งเลย
มันไม่พอตัว
เห็นบ่
โอ้ยงามแฮงเลย
ข้างล่างมีถนน
เดี๋ยวลูกมีแต่ ป่าทุเรียนทั้งนั้นกับป่าเขา
ได้กันไหม
นี่หันมาตรงนี้
ข้างล่างกับปลาเขา
นี่ลูกเขามานี่ไอ้หันกบไปนู้นแต่ระวังดูทุเรียนหน่อยนะ
มันตกใส่หัวดิ ทุเรียนกำลังสูงครับ
แล้วลูกลาแปลงหนึ่งอยู่ข้างล่างผุนของ
หยาดเดี๋ยวมันหล่นใส่หัว
เอา
นี่ครับวิวข้างล่าง
อากาศดีมากเลย
วิวข้างล่าง
หันหน้าให้หน่อยดิหันเป็นพรีเซนเตอร์หันหลัง
หันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ยเออ ต้นนี้ก็งามพ่อ
ว้านี่
โอ้ต้นนี้แบบมันอยู่เตี้ยๆเลย
ว่าทั้งหมดทุกอย่างเพราะว่าพ่อเป็นทำระบบมันทุกไอ้คนเห็นน่ะ
โอ้นอกดูเพิ่งเห็นนอกดูหลายมันนี่
ตาไปหมดเลย
นั่นน่ะโฆษณาหน่อยจ้ะ เร็วๆพรีเซนเตอร์
แม่คะเขาเรียกอำเภออะไรคะแม่ตรงนี้
หลังสวนจ้า
หลังสวนหลังสวนหลังสวน ทุเรียนหลังสวนครับ
วันนี้เราจะพามาชมทุเรียนหลังสวนนะคะ เป็นทุเรียนนอกฤดูกาลจะบอกว่าลูกใหญ่สวยมาก
บ้านห้วยเหมือง
โฆษณาเนี่ยโฆษณาเนี่ย
บ้านห้วยเหมืองไม่มีให้จองนะคะ เพราะว่าขายหมดแน่นอน
บอกเอา220 บาทเนี่ยพ่อบอก100 220โอ้ย คอนซอนแห้งงามแห้งแต่อยากขึ้น ไปถ่ายไกลๆมัน
เอามาลงคือว่าลูกมันหลายราคามันแพงเอาใส่เล็ก
ครับผม เบิ่งเทคนิคด้วยครับเทคนิคอันนี้คือ
เห็นละ คือว่าถ้าเขาไปใส่ไม้ไผ่
เทคนิคพิเศษ
คือว่าเขาไปใส่ไม้ไผ่มันก็เสีย
เออ
ทางทุกปีแต่ว่าถ้าเราใช้เหล็กนี่แล้วปีหลังเราก็ใช้ได้อีก
อ๋อเหล็กคือค้ำไป
อะไรข้ามมันคือว่าเอา
ค้ำงามมากครับกิ่งมันนั่นวะ
ทำงานมันคือว่า เขาใช้เป็น10 ปีมันก็ไม่เสีย
ใส่แบบ ใส่ระยะยาวเลยบอลพ่อ
ใช่ระยะยาวเราต้องลงทุนระยะยาวเราทุกอย่างเราต้องเพื่อระยะยาวเหมือน
อ๋อ โอ้ทำไมไพ่ไม่กับแป๊บเดียวเนาะ
ในสวนพ่อนี่คือว่าลงทุนระยะยาวเหมือน
โอ้ยเป็นเฮ็ด
ก็ลงทุนแบบ
เพิ่นวางแผนดีเลยเพิ่นเฮ็ด
ถ้าแบบนี้เราได้ปีเดียวเราก็หยุดแม่นนะ
ระยะยาวเลย
แต่ว่าเหล็กนี่เราอยู่ได้เป็น10 ปี
โอ้แม่น
แต่ว่ารุ่นต่อรุ่นเราก็ยังใช้ได้อยู่
แม่นแม่นโอ้ยขนาดต้นน้อยยังออกหน่วยเนาะ
อุ้ยนี่ไงดูดิต้นเล็ก
นี่ โอ้ยต้นน้อยยังออกหน่วยมันอยู่ล่ะ
ฝีมือชัดๆเลยค่ะ
ก็
โอ้ยอันนี้กระดกนี่
ระวังเด้อลูกทุกเด้อกินนั่น มาแล้วมันว่าจะมาแล้ว
ตัดมืออื่นนี่ครับนี่
ลูกว่ามันนั่นลูกข้าวลูก
ยังพ่อ
เอาไปฝาก ไปฝากแม่ตัวนี่
บอกเวลาเบิ่งเขาแก่เบิ่งแก่เบิ่งยังไง
มันเกาะ
อ๋อ
มันสุกแล้วนี่ลูกสุกแล้ว
เบิ่งเสียงบ่ครับ
เอาไปฝากแม่ตัว
เบิ่งควรติ
เอาไปฝากเลยตรงนี้นี่ฝากแม่ตัว
โอ้ยเบิ่งบ่ได้หน่วยหนึงบ่ได้
ตรงๆเลยเพราะว่าลูกนี่เป็นก้อนต้น
เอ อสุขาต้นมันจะแซ่บบ่
เอาเพราะว่าลูกพ่อลูกมัดเลยว่า
เออ
ลูกไหนมันเขียวคือว่าไก่เคียงไงพ่อรู้มัด พอจริงนี่มันเป็นก้อนเพื่อนเนี่ยพ่อว่าตัดพ่อไก่เคียงพ่อว่าลูกไก่เคียงมัดนะ
เขา
เดี๋ยวลูกยังเอาไปไว้อยู่หั่น
เออ
ฝากแม่ตัวพ่อแม่ตัวมากิน
แม่ครับโอ้ย
ของพ่อนี่เป็นระบบน้ำแบบนึง
หน้าแบบไหนอ๋อสปริงเกอร์จักอันนี่
ใส่ตัวละ3ตัวละ4
อ๋อ
ไอ้คือว่าต้นใหญ่เราต้องใส่หลาย
ให้มันออกนอกคนต้นดิ
ครับ มันต้องทำให้มันออกนอกต้น ก็ว่าให้มันเท่าระบบมัน
อย่าเสีย ทุเรียนยักษ์ปีแล้วนี่พ่อ
มันต้นนี้อยู่ประมาณ15 ปี
อ๋อ
ต้นนี้30 ปี
เราจะไปอีกครับ อันนี้แปลงอีกแปลงหนึ่งแปลงหาอะไรสวนทุเรียน กลางภูเขา
น่าทำกระท่อมตรงนี้เลยเนี่ย
นี่
นี่ตัว
ชนระดา อันนี้วิว วิวงามอีหลี ครับใบงามอีหลีครับแม่นี่ตัวนี้ ต่อเดินลงไปอีก ไป นี่เบิ่ง เออตกกับกิ่งลงนั่น คุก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 กิ่งลงนั่น นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ใกล้ๆ นี่เป็นหน่วยใหญ่ด้วยนี่
สวยอ่ะ
พวงงาม ต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ เป็นพวงเลย
นี่ค่ะ สวยมาก มาค่ะเดี๋ยวพาไปชมทุเรียนนะคะ
ไอ้
ลูกสวยๆใบสวยๆค่ะ
ไอ้ แอนดิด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 
ต้นนี้นำเสนอนะคะ สองต้นเลยค่ะ นี่ นี่นี่ดูลูกสิคิดว่าลูกฟุตบอล ดูดิดูแต่ละภู อู้ เกือบ20เกือบ20ลูก
งามเลย
สวยมากอู้ดูลูกนั้นดิลูกนั้นอย่างสวยเลยตัว ดูภูดินั่นนั่นน่ะ
เวลาทุเรียนย่างนี่
ทุเรียนยามคืออะไรคะเนี่ย
ทุเรียนปี
ทุเรียน
ใช่
โอ้ย
วันนี้ลูกอยากบิ๊กเลย
ทุเรียนยักษ์ นี่นี่
ไหนทุเรียนยักษ์
ทุเรียนยักษ์ค่ะลูกนี้ประมาณ 10 โลถึงไหมคะแม่
7-8 โลนี่แหละ
โอ้ ทุเรียนยักษ์ค่ะ
ทุเรียนร่วง